โอ้ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ไหนครับ โอ้ หลังนี้ก็มีตัวครับข้าวโพด อืมครับ หลังนี้ก็มีตัวครับอ้าว ตอนนี้เป็นรวงผึ้งครับ ครับมีตัวหลังนี้มีตัว นี่ผมใส่สองอันเลยข้าวโพดกับรวงผึ้ง อ๋อครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายลุยสไตล์ลูกทุ่งนะครับ หลังนี้เลย จะเริ่มด้วยขี้ใต้นะครับ ใต้ ขี้ใต้ดักหลังนี้ ไปหลังต่อไปแล้วครับ นี่ครับรอนตัว เดินออกมาจากนี้ นี่ครับรอยทางเดินครับ อ่ะ นี่ ข้าวโพดครับ วันนี้เราใช้ข้าวโพด วันนี้เรามาสามสูตรเลยครับ ตอนดักก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ เดี๋ยวผมจะดักให้ดูแค่ไม่กี่หลังนะครับ เดี๋ยวรอรอมาชมตอนยามไปดีกว่า ครับนี่สุกข้าวโพด อ๋อครับเดี๋ยวตอนค่ำผมก็จะออกมาสั่นตอกด้วยนะครับ ไม่รู้จะได้ตัวไหม รอชมกันนะครับ อ๋อครับค่ำแล้วครับ นี่เราก็ออกมาสั่นตอกครับ เราก็ ตอกกับ ตอกกับผายิงหนูของเรานะครับ เอาไปชมกันเลยครับ ไปชมกันเลยครับว่าจะได้ตัวเปล่า อ๋อก็ยืนสั่นมาสักพักแล้วครับ สงสัยตรงนี้จะไม่มีตัวครับ เดี๋ยวเราย้ายที่สั่นใหม่ก่อนครับ หาไม้ใหม่ มาแล้วครับ มาแล้วครับนั่งจดปดเลย โดนครับ อืม คือ ไปลุ้นต่อครับว่าจะมีตัวต่อไปหรือเปล่า ครับผลสรุปวันนี้เราก็สองแต้มครับ อ๋อครับคืนนี้ก็ไว้ แค่นี้แหละครับได้มาสองแต้มครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกับดักเราตอนเช้าอีกครับว่าจะมีแต้มไหม สวัสดีท่านผู้ชมยามเช้า วันนี้เราจะมาดูกับเราครับ ด้วยเหยื่อ สามสูตรเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ไปชมกันเลยครับ หลังที่หนึ่งฟาว หลังต่อไปแล้วครับ โอ้หลังนี้ก็โพดครับลั่นครับลั่นโอ้โห ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ อืม โอ้โห ไงครับ อืม อ้วนตึบเลยครับ ข้าวโพดครับ ไป ชมหลังต่อไป ตรงนี้เป็นเหยื่อรวงผึ้ง รวงผึ้งล้างครับ ไม่ลั่น ไปหลังต่อไปครับ ตรงนี้ก็มีตัว โอ้ หลังนี้ก็มีตัวครับข้าวโพด อืมครับ โอ้หลังนี้ก็มีตัวครับอ่า หลังนี้เป็นรวงผึ้งครับ แกะเชือกก่อนครับ นี่ครับ ตอนนี้เป็นรวงผึ้งครับ นะครับหลังต่อไปเลย นี่หลังนี้ดักด้วยอะไรเนาะ ข้าวโพด ไม่มีตัว หลังนี้ ขี้ต้อย ไม่มีตัว อ๋อมีตัวครับมีตัวหลังนี้มีตัว ข้าวโพดครับ นี่ข้าวโพด ข้าวโพดกับนั่นนะครับ นี่ผมใส่สองอันเลยข้าวโพดกับรวงผึ้ง ไปหลังต่อไปหลังสุดท้าย หลังนี้น่าจะเป็นข้าวโพด ไม่มีตัวเหมือนกันฟาว ไปหมดแล้วครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลย ข้าวโพด หนึ่งแต้ม ข้าวโพด สองแต้ม รวงผึ้ง นี่เป็นรวงผึ้ง หนึ่งแต้ม ข้าวโพด โพดได้มาสาม นี่ก็ข้าวโพด สรุป ข้าวโพดได้มา สี่แต้ม รวงผึ้งหนึ่งแต้มครับ ขี้ใต้ไม่ได้เลยครับ นะครับ มาเรามาย่างหนูกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับสูตรหนูย่างพริกเผา ผมก็ใส่กระเทียมพริก ซอส แค่นั้นนะครับแล้วก็หมักพริกเผา รอติดตามชมกันครับว่าจะแซ่บไหม ไปเราไปย่างก่อน โอ้โหเหลืองกำลังได้ที่เลยสุดยอด สูตรหนูย่างพริกเผา ลองทำกันดูนะครับ มากินข้าวด้วยกันครับ นี่ปิ้งหนู นี่ไม่ใช่ไหมนะครับ มันเป็นในพริกเผาครับ มันเลยดูดำๆ ไปชิมกันเลย ใช้มือนะครับ อืม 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 ควันออกเลยครับกำลังละ แซ่บ อืม สุดยอด สูตรนี้ครับ สูตรพริกเผา ลองดูครับ อร่อยมาก มันจะออกหวานๆด้วยครับ นงเลยอ่ะ ครับกินข้าว มาครับกินข้าวแล้วกันครับ อร่อยครับ อร่อย บ้านนอกก็ต้องใช้มือนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ไว้สำนี้ครับ สวัสดีครับ